ลองกลัวเกือบจองแล้ว
อืม
คุณ
กว้างขนาดนั้นไหมเนาะ
เพิ่นได้ขี่ขี่ขี่ตัวน้อยๆให้เพิ่น อันบ่ใหญ่ให้เราขี่บ่ได้ให้เจ้าใหญ่แล้วอีตุน
<laughs>
ขี่มาน้อย
อีจนอีต้นมาว่ะ
เออ ตัวน้อยๆให้อ้วนขนาดเป็นแพง อืมก็เป็นอะไร โอ้เป็นบ้านข้างนอก
แม่มันธรรมชาตินะแม่เนาะ
เนาะ
มันธรรมชาตินั่นเลย
มาตอนแรงๆยังเต้น
มาตอน
อุ้ยน่ามาแล้ว <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีเรื่องโตเนาะ เป็นตัวสมมุติอยู่ใช้ตัวสมมุติ ต้องย่างขึ้นไปเบิ่งเนาะ
โอ้ มีมีมีอย่างใดคะสัตว์ สิงโต มีงูไหม
อยู่มี เข้าไปนี่บ่ครับ
มีงู <laughs> จะไม่เป็น
โอ้ย แม่กระได
มีงูไหม
จะเป็น
ไปทางไหนครับ นี่บอกย่างขึ้นไปนี่บ่ครับ โอ้นี่เข้าไปนี่ จ้า โอ้บักละลายนี่มา
ทกสก็มาเที่ยวมื้อนี้มันหยุดเนาะ
แม่นั่นเลย
ก็ธกส
แต่ก็มาเที่ยวบ่แม่ เดือนนึงได้มาแบบนี้เท่านึงก็ดีได้เนาะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยแม่ยังไม่เคยมา <laughs> จะมาครั้งแรก มีแต่พวกน้องเฟนน้องอันอันนางแอน เข้าซองมายามหนึ่งแต่ว่าเออไปค่ะมือเมื่อจะไปนะ
คักขนาดเลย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 จากนั้นเพิ่นก็เอ็ดนี้แล้วเลยหลังคา
สองคนคนคนอายุเท่าไหร่สองคนที่ คนทางบ้านเฮานี่
รุ่นรุ่นรุ่นแม่นี่ปีนึงออกเขาจะว่าแกกับแม่ปีนึงออกประมาณนี้แหละ
โอ้
คนแก่เหรอ
ยังไม่ได้แก่ ถ้าแม่นี่แหละสี่สิบสี่สิบเก้าห้าสิบประมาณนี้
ประมาณห้าสิบเอ็ดปีนี่บ่เนาะ
อาจจะนึกอันนาหล่ะเว้ยอันหันเขาจะว่าเรียนรุ่นพี่เขาปีนึง
โอ้นี่เรียกงูนะงูสีทอง
โอ้ยสาธุ
หืม
ไอ้แม่งูนะ
สา ธุ
ฮะโอ้
ในแม่ถึกรางวัลใหญ่โซกโซกโซก
โอ้ สาธุสาธุ
รวยรวยเด้อสาธุเออของจริงเลย
ของจริงเลยนี่เนาะ อืม
จ้อยขนาด
สาธุได้รางวัลใหญ่รวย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 โซกโซกรางวัลใหญ่
อืม จ้าจ้าจ้า อืม
เออแม่นเพิ่นลอกข้ามไม้
อืม
ไปจ้อย
แม่พองามขนาดนะพ่อเนาะ
อืม เลื้อยมาย่างซาเลยเนาะอืม
เนี่ยมันเลื่อยเข้าไปหันเลย แม่เจ้าแม่เจ้ามางู
แล้วว่าแม่งว่าอยู่ว่าสัตว์มีสัตว์มีแต่ได้มีงูอยู่ <laughs> บอกถ้างูเยอะๆนะยานประกล้าเป็นเบิ่ง
พ่อ มึงไม่ห้าวกูว่าฮอดงูเมื่อกี้มาออกมาเลยอ้าวโห
อืม ว่า ว่าก็ห้าคาบทำ งูเยอะ
อืม
สัตว์เยอะ
เราได้รางวัลใหญ่อ่ะอื่นนี่
สาธุ
กันแล้ว
แต่วันยายปู่ทูลพ่อก็บ่ได้ทุกข์ใจละ หลวงปู่ทูลไม่ได้ทุกข์ใจแล้ว
กำลังเลี้ยงไว้
แบะ
บอก
อยู่อยู่บ้านอีพ่อก็เลี้ยงตัวแบะเนาะ ประเทศลาวเขาเอิ้นแพะบ่พ่อ บ่แม่น แบะ
ประเทศเราด้วยกัน
ประเทศเฮาเอิ้นแพะ ประเทศไทยเอิ้นแพะ ประเทศลาวแล้ว แบะ มันมักกิน มันมักกินเบอร์มะขาม มันสิอ้วนไวถ้ากินเบอร์มะขาม
โอ้มีเก่งกินทุกอย่าง อืม
มากินเบอร์มะขามผู้ท้องเสียว
บ่แม่แฮ่งอ้วน
บอก บอก
แฮ่งอ้วนแฮ่งงาม
กินง่ายเก่งกินทุกอย่าง
ผิวมันนี่จึงงามเลยมันกิน
เบอร์เบอร์มะขามมันก็แมงกะนุ่นพู้นแหละ
เบอร์มะขาม
พวกแมงกะนุ่นนั่นแหละ
คนก็มีความสุข
มาถ่ายมาดูผู้ถ่ายคุณมาถ่ายคุณยายค่อย
อืม มาคลายเครียดเนาะ
ทายเมิด
เวลาก็จะทำงานทำแต่เรื่องไม่เมื่อยมาคลายเครียด
แม่นน่ะได้ คลายเครียดมานั่งขี่ม้าเนาะ
อืม
ขี่ม้าแล้วก็กินหั่นกินนี่แล้วก็กลับบ้านพักผ่อน
เดี๋ยวเราไปที่เขาขีดตัวหนึ่ง
อันนั้นเพิ่นก็เทคอนกรีตแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ยม้าก็งามแท้ๆพูนมาพู้นแล้วคุณลูกของข้อย
นึกว่าในขี้เป็นโตบ่บ่ได้มีอันนี้ <laughs> บ่กล้าขี้นะ
เบิ่ง เบิ่งเอ็ดท้องเยอะ
ขี้เป็นโตเลย
บ่แม่นหมายถึงว่าขี้อัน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 สัมผัสโตมาเลยนะ <laughs> บ่บ่กล้าขี่
เนี่ยมันมีอยู่ตัวน้อยๆเพิ่นจะขี้เป็นตัวเล็กน้อยแต่พ่อใหญ่เห็นว่าบ่ให้ขี้เจ้าตัวใหญ่แล้ว
<laughs>
เล็กน้อยสามคน
ไปเห็นอีกได้รางวัลใหญ่นะ
หือ
ไปเห็นอีกนี่
บ่
<laughs> แม่งหาก็เว้าหมดมีงูอยู่บ่
อืมบ่ มีงูอยู่บ่ <laughs> เลื้อยมาเลย
ไปแล้วพอแล้วมีย่าง
ไปแล้วแหละ
ย่างไปเบิ่งสิงโต
คันเฮาเห็นแล้วมันก็ไปแล้วคันคันรู้จักว่าเราน่ะมาเที่ยวเด้อ
ไปแล้ว นี่ย่างไปดูมึงเจ้าถ่ายรูปถ่ายรูปเล่น
อืม